เจ้าหญิงเจ้าชายไหลลงมาอย่างนี้เชื่อมสิบสิบไหลต่ออีกหนึ่ง combo เจ้าชายเจ้าหญิงเจ้าหญิงเข้าไปแปดพันกว่าบาทเจ้าชายเจ็ดสิบห้าและเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนระดับซุปเปอร์ทุกคนแปดพันเก้าร้อยห้าสิบแปดบาท
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำเพื่อความบันเทิง ไม่ควรทำตาม แต่ไม่ได้ห้าม เด็กควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่ไม่ดูดกัญชากรุณาแหกตาอ่าน
กราบสวีดัสสวัสดีมิตรสหายสายปันทุกท่านนะครับวันนี้เราก็มีในเกมโชคลาภแมคคาเนกันอีกแล้ว วันนี้ทุกคนเรามาได้ด้วยทั้งหมดโอ้โหเก้าร้อยเก้าสิบบาทรวมก่อนเลยนะครับผมขออนุญาตได้ bet ละเก้าบาทมีไหมเนาะโอ้โหสิบบาทเท่าไหร่ทุกคนเก้าบาทจะน้อยไปไปกดเทอร์โบหมุนเริ่มหมุนได้เลยทุกคนหมุนแล้วว่าไงแล้วเยียดลงมา combo K เข้าไป K แล้วจะไหลลงมาใหม่เชื่อมสิบทุกคน Y หนึ่งตัวไหลลงมา combo J เจ้าชาย Y สามตัว combo เจ้าหญิงเข้าไปสามพันแปดร้อยสี่สิบบาทไหลลงมาต่อ combo เจ้าชายห้าตัวไหลลงมาใหม่เชื่อมสิบตานี้แล้วเยียบลงมาต่อ โอ้โห ทุกคนแตกไปก่อนอย่างนี้ super mega ระดับซุปเปอร์ทุกคน สามพันเก้าร้อยหกสิบเก้า บาท ยาวๆไปก่อนคนยาวๆไปก่อนว่าไงตอนนี้ combo A เข้าไปและไหลลงมาใหม่นิดนึงโอ้โหเชื่อม J เข้าไปทุกคนและได้ Y มาอีกหนึ่งตัวไหลลงมา combo โอ้โหเจ้าหญิงพันเก้าร้อยยี่สิบบาทไหลลงมาต่อเรียบร้อยเรียบร้อย combo เจ้าหญิงเจ้าชาย Y หนึ่งตัว combo สิบ K Y มาแล้วสองตัวเชื่อมเจ้าชายไหลลงมาใหม่เรียบร้อยเลยครับอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้โอ้โห super mega ระดับซุปเปอร์ทุกคนสองพันห้าสิบบาท ว่ายังไงตอนนี้ไปลุ้นกันต่อเลยเหยียบเหยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่ออีกนิดนึงคนอีกหน่อยนึงและไหลลงมา combo เจ้าหญิงเข้าไปทุกคนเจ้าหญิงเข้าไปแล้วและไหลลงมาใหม่ combo เจ้าชายเข้าไปแล้วก็ได้ Y มาหนึ่งตัวไหลลงมาอย่างนี้เชื่อมสิบ เจ เค และไหลลงมาใหม่นิดนึง combo เจ้าชาย สิบ เอ ไหลลงมาต่อเชื่อมเจ้าชายเจ้าหญิงพันสี่ห้าสิบและไหลลงมาต่อ combo J เข้าไปและไหลลงมาอย่างนี้เรียบร้อยแล้วครับเงินรางวัลก้อนโตทุกคนระดับซุปเปอร์แน่นอนครับแตกทั้งหมดเลย สองพันสามร้อยสิบสาม บาท เราไปลุ้นกันต่อยาวๆได้ว่าไงตอนนี้ bet ละสามสิบบาทเลยกันและเยียบโอ้โหเยียบลงมาใหม่ไหลลงมาต่อ combo J เข้าไปแล้วไหลลงมาใหม่นิดนึงเชื่อมเจ้าหญิงสิบเข้าไป Y หนึ่งตัวไหลลงมาว่าไงตอนนี้โอ้โหเชื่อมเจ้าหญิงเจ้าชายหกร้อยเจ็ดสิบห้าบาทไหลลงมาใหม่เชื่อมเจ้าหญิงสิบเข้าไปอีกรอบนึงโอ้โหและเรียบร้อยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนจังหวะนี้โอ้โหระดับซุปเปอร์ทุกคนสี่พันไม่ถึงโอ้โหทุกคนเจ็ดพันสี่ร้อยสิบบาท ว่ายังไงตอนนี้เหยียบไหลลงมาใหม่ทุกคนว่ายังไงและไหลลงมาต่อนิดนึง combo เจ เค Y หนึ่งตัวว่ายังไงตอนนี้และไหลลงมาต่อ combo เจ้าหญิงเจ้าชายไหลลงมาอย่างนี้เชื่อมสิบ สิบไหลต่อนิดนึง combo เจ้าชายเจ้าหญิงเจ้าหญิงเข้าไปแปดพันกว่าบาทเชื่อมเจ้าชายเจ็ดสิบห้าและเรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก้อนโตทุกคนแตกไปแล้วแน่นอนระดับซุปเปอร์ทุกคนแปดพันเก้าร้อยห้าสิบแปดบาท ยาวๆไปก่อนทุกคนยาวๆไปก่อนว่ายังไงตอนนี้และเยียบมา combo เจ้าชายเจ็ดพันสองทุกคนและไหลลงมาใหม่โอ้โหเชื่อมเจ้าชายเข้าไปต่อร้อยแปดสิบบาท combo K เจ้าชายไหลลงมาใหม่ โอ้โหทุกคนเลยเรียบร้อยเลยอย่างนี้เงินรางวัลก็ตัวระดับซุปเปอร์ทุกคน เจ็ดพันสี่ร้อยสิบเก้า บาท ว่ายังไงทุกคนตังไงตานี้ไปลุ้นกันต่อยาวๆเลยแล้วเหยียบเหยียบลงมาใหม่ combo Q เข้าไปทุกคนและไหลลงมาต่อนิดนึงยังไงครับเชื่อมพวงมาลัยและไหลลงมาใหม่โอ้โหยังไงตอนนี้และเหยียบโอ้โหเหยียบลงมาต่อเชื่อมเจ้าหญิงเข้าไปและไหลลงมาใหม่อย่างนี้ combo เจ้าชายสองพันยี่สิบห้าบาท Y หนึ่งตัวไหลลงมา combo เค เจ สิบและไหลลงมาต่อนิดนึงเชื่อมสิบ เอ เจ เข้าไปแล้วไหลลงมาใหม่เรียบร้อยทุกคนเชื่อมเจ้าหญิงสิบเข้าไปแล้วไหลลงมาต่อนิดนึงโอ้โห combo J สามบาทไหลลงมาใหม่เรียบร้อยครับทุกคนเงินรางวัลก็ตัวระดับซุปเปอร์แน่นอนครับทุกคนหกพันเก้าร้อยสี่สิบบาท โอ้โหทุกคนสำหรับวันนี้นะครับผมเล่นได้เยอะเกินทุกมากพอแล้วผมขอตัวเลิกก่อนดีกว่าแล้วทุกคนบ๊ายบาย